Gucci ลด 50% ที่ Outlet มีที่ไหนกันบ้าง Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ SA Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน เนื่องจากว่านะคะมีหลายๆคนเนี่ยถามคำถามกันเกี่ยวกับ Gucci Outlet กันมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ย Most ก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่า Gucci Outlet เนี่ยมีที่ไหนบ้างทำให้คุณไปช็อปได้แบบราคาถูกสุดๆ ได้สินค้าแบบ Gucci เนี่ยไปใช้กันในราคาที่ดีสุดๆ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะโมสต้องขอบอกก่อนว่า Gucci Outlet เนี่ยจะเป็นช็อปที่แยกออกมาจาก Gucci ธรรมดานะคะ ซึ่งเราจะเรียกกันว่า Gucci Collection นั่นเอง ในส่วนของ Shop Collection ค่ะ คุณก็จะสามารถซื้อสินค้านะคะ ได้ตามแบบที่มันมีในเว็บนะคะ เว็บไซต์ต่างๆ มีสินค้ารุ่นไหนบ้างออกใหม่แบบไหนบ้างนะคะ ตามซีซั่นต่างๆเนี่ยจะหาได้เลยนะคะ ตามที่ Shop Collection ทั่วๆไป แต่ Gucci Outlet ค่ะ มันจะมีความแตกต่างก็คือ จะมีสินค้านะคะที่ผลิตออกมาในไลน์ของ Outlet เท่านั้นนะคะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะ สินค้าที่มาจาก Collection ด้วย แต่ว่าใน Shop Collection ที่ผ่านซีซั่นนั้นๆมาแล้วนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีที่ไหนกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยได้มาจากเว็บไซต์นะคะที่ค้นหาได้เลยนะคะตาม Google ต่างๆนะคะทุกคน ก็ได้ข้อมูลนะคะมาว่า Gucci Outlet เนี่ยมีอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะซานฟรานซิสโกนะคะ ชิคาโกนะคะ เคนทักกี้ นิวยอร์กนะคะ เท็กซัส อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ แต่ในโซนที่โมสจะชำนาญชาญชัยเป็นพิเศษนะคะ ก็จะอยู่ในโซนของสเปนนะคะ ที่บาร์เซโลนาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสนะคะก็มีด้วย รวมไปถึงอิตาลีค่ะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเมืองนี้เนี่ยคนหนาแน่นแบบชุลมุนค่ะทุกคน ใครที่อยากจะไปช็อป Gucci Outlet นะ แล้วอยากไปช็อปที่อิตาลีนะ โมสบอกได้เลยว่า จะถามว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนี่ยโมสคิดว่าไปเมืองที่มันเงียบๆอะของมันก็น่าจะมีเหมือนกัน อาจจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำแล้วเราไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นด้วยค่ะ เพราะว่าที่อิตาลีเนี่ยเขาเป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ Gucci ใช่ไหมคะทำให้เวลาที่ใครนึกถึงเครื่องหนังต่างๆเนี่ยก็มักจะพุ่งตรงไปที่ประเทศนั้นก่อนเลยทำให้กำลังการซื้อเนี่ยมีมากนะคะ คุณอาจจะต้องไปแบบว่าต่อแถวนะคะ หรือว่ารอสินค้าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะช็อปจริงๆ มาเพื่อช็อปจริงๆ โมสแนะนำว่านะคะให้มาเมืองใกล้เคียงอย่างเช่นบาร์เซโลนาเนี่ยคนก็ยังเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่เรารับได้นะคะ เป็น traffic ที่แบบเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะคะ ยังไม่ถึงกับว่าต้องรอนานจนหงุดหงิดมากค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าถามว่าของใน Outlet เนี่ยมีอะไรขายบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าช็อปนั้นค่ะเป็นช็อปใหญ่หรือว่าช็อปเล็กนะคะ บาง Outlet เนี่ยก็เป็นพื้นที่เล็กๆ บาง Outlet เนี่ยก็เป็นช็อปใหญ่ๆนะคะ บางที่มี 2 ชั้นเลยก็มีนะทุกคน แล้วก็ด้านในค่ะ เวลาที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยสินค้าเนี่ยก็จะเป็นพวกleather goods นะคะ leather goods ก็คือพวกเครื่องหนังนะคะ กระเป๋าต่างๆ small leather goods นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก card holder นะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์นั่นเอง นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีรวมไปถึง ready to wear นะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องแต่งกายนะคะ หญิงชาย บางที่มีของเด็กด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าช็อปเป็นขนาดไหนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะก็จะมีในส่วนของรองเท้านะคะ รองเท้าเนี่ยก็จะมีหญิงชายเหมือนกันค่ะทุกคน เครื่องประดับนะคะ accessory นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเข็มกลัดตุ้มหูสร้อยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะยังมีรวมไปถึงเข็มขัดด้วยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยสนใจมากเลยว่าเจ้ารุ่นเข็มขัด Marmont เนี่ยหาได้ที่ในช็อป Gucci Outlet หรือเปล่า ใครอยากรู้ประเด็นนี้ค่ะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวโมสจะมาตอบให้ถ้าเกิดว่ามีคนอยากรู้เยอะๆค่ะ โอเคไหมแล้วนอกจากนั้นค่ะในส่วนของน้ำหอมที่ขายใน Outlet เนี่ยก็มีอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะไม่เหมือนกับน้ำหอมที่ขายในช็อปใหญ่หรือว่าในห้างปกตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำหอมที่อยู่ในช็อป Outlet ค่ะจะเป็นน้ำหอมที่เป็นคอลเลกชันที่ ผ่านมาแล้วอะทุกคนเหมือนแบบมันไม่ได้อยู่ในกระแสแล้ว แต่ว่าหอมมากนะโมสมีอยู่ 2 ขวดนะคะที่โมสสอยมาเป็นแบบลายดอกไม้นะคะสีชมพูกับสีเขียวนะหอมมากแบบฉีดแล้วหอมฟุ้งทั้งวัน ซึ่งเจ้า2ตัวนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะในช็อปน้ำหอมทั่วๆไปนะก็เลยทำให้เวลาที่อยากได้เนี่ยก็ต้องพุ่งตรงไปที่ Outlet อย่างเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Exclusive Item นะคะที่น่าค้นหามากเลยค่ะทุกคนโอ้แล้วนอกจากนั้นค่ะยังมีขายในส่วนของนาฬิกาด้วยนะคะ เชื่อว่าแฟน Gucci หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะได้นาฬิกานะคะที่ใส่ได้นานๆ คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเกินไป ก็แนะนำว่าสินค้าของ Outlet เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคุณภาพนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ของคุณได้อย่างตรงเป๊ะเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยู่ใกล้ๆช็อปไหนนะคะ หรือว่ามีความสนใจจะไปช็อปไหนเนี่ยก็สามารถ search แล้วก็เช็คดูได้เลยนะคะทุกคน แต่ต้องบอกว่า Gucci Outlet เนี่ยเขาไม่มีออนไลน์นะคะ แบบใน Gucci Collection นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความสะดวกสบายเนี่ยโมสก็แนะนำว่า Gucci ที่เป็นแบบว่า Collection เนี่ยก็จะมีความทันสมัยกว่านะคะ แล้วก็มีการบริการที่เข้าถึงแล้วก็พิเศษมากกว่านั่นเองค่ะทุกคน ใครที่ชอบข้อมูลเกี่ยวกับ brandname แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้โมสด้วยนะ ไปถึง 1,000 subscribe กันทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ มาเป็นคลิปสั้นๆนะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว Adios.